ครับผมสวัสดีพี่ๆลูกค้าทุกท่านนะครับผม ช่างตุ่มบีเบสออดิโอจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผม วันนี้ส่งงาน BA หกพัน BST Super Richter Plus นะครับผม ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม แท่นนี้ลูกค้าเอาไปขึ้นรถแห่นะครับผม ก็เป็นรุ่น Modify ภาคขยายนะครับผมเพิ่มภาคขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะว่า รถแห่นะครับเวลารับงานนี่รับงานยาวนะครับ หกเจ็ดชั่วโมงนะครับผม ก็เลยเน้นภาคขยายใหญ่นะครับผม ก็อุปกรณ์จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมช่างตุ่มเน้นคุณภาพทุกแท่นครับผม หม้อแปลงสั่งพันพิเศษนะครับผม ภาคขยายนี่จัดเต็มให้เลยครับผมแรงอึดทนพร้อมลุยงานหนักนะครับผม อุปกรณ์สวยงามนะครับช่างตุ่มวางเลเยอร์ไว้สวยงามนะครับผม คุณภาพครับกล่องครับผม พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักแชททักเพจทักไลน์ช่างตุ่มได้เลยครับผม อุปกรณ์จัดเต็มครับผมเน้นคุณภาพทุกแท่นครับผมช่างตุ่มรับประกันคุณภาพครับผม